พี่เอเชิญเลยค่ะ เชิญ
ค่ะขอบพระคุณค่ะพี่แมวก็อันนี้ก็น่าจะถือว่าเป็นความร่วมมือของทางกระทรวงเนาะโดยกรมควบคุมโรคแล้วก็กรมอนามัยนะคะคือหลักการของเราก็คือว่าถ้าในภาพของประเทศเนี่ยผ่านแล้วเนี่ยนะคะมันในภาพของจังหวัดที่จะทำให้มัน sustainable เนี่ยก็คือก็คิดว่าน่าจะผ่านเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยทาง ก็เป็นเรื่องที่กรมควบคุมโรคอยากจะผลักในส่วนของไวรัสตับอักเสบบีด้วยนะคะแต่เดิมเนี่ยที่เราทำมา3ปีแล้วเนี่ยเราจะเป็นเฉพาะ HIV แล้วก็ซิฟิลิสนะคะดังนั้นสิ่งที่เปลี่ยนแปลงก็คือเราเพิ่มตัวชี้วัดนะคะในส่วนของอัตราป่วยด้วยโรคซิฟิลิสแต่กำเนิดในเด็กต่ำกว่า2ปีน้อยกว่าหรือเท่ากับ50ต่อการเกิดมีชีพแสนคนซึ่งอันนี้ข้อมูลจะต้องมาจาก506นะคะแล้วก็เรื่องของข้อ9ข้อ10ก็จะเป็นเรื่องของเฮปาไตติส B จากแม่สู่ลูกนะคะก็จะเป็นข้อมูลที่ทางกองตับบอกว่าจะเอามาจากทาง SDC นะคะในส่วนข้อ9เนี่ยจะเป็นของจากโปรแกรมพิมพ์นะคะแล้วก็ข้อ10จะเป็นเรื่องของSDC ดังนั้นสิ่งที่น่ากังวลน่าเป็นห่วงก็คือว่าทั้งหมด3เรื่องเนี่ย ถ้า coverage ที่การส่งรายงานเนี่ยต่ำกว่า90อันเนี้ย ก็จะยากนิดนึงในการที่จะข้อ2ถึงข้อ10จะตามมานะคะอันนี้ต้องเรียนทางพี่สครไว้ก่อนเพราะว่าคนที่จะลงข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นคนที่ระดับจังหวัดแล้วส่วนเราจะ clear cut ว่าจังหวัดไหนเนี่ยได้ไม่ได้เนี่ยก็จะเป็นการที่เขตนะคะเขตที่เดิมเนี่ยจะเป็นเขตของทางศูนย์อนามัยเขตส่งมาแต่ตอนนี้ถ้าปี67ก็น่าจะเป็นความร่วมมือระหว่างสครแล้วก็ศูนย์อนามัยนะคะในการที่จะ proof ว่าจังหวัดในเขตเนี่ยผ่านทั้ง3โรคไหมประมาณนั้นค่ะ ถ้าต่อเนื่องจากเรื่องของ laboratory เมื่อสักครู่เนี่ยก็ เรื่องของที่ถกกันเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของCPG เนาะเรื่องของ standard การตรวจ lab ที่ทางน้องปุ้มบอกว่าบางแห่งใช่ไหมคะจะมีเรื่องของการตรวจใช้เครื่องนู่นนี่นั่นอันนี้เนี่ยทางเราเนี่ยก็คือเราจะมองถึง การ qualify หลักใหญ่ๆว่าถ้าโรงพยาบาลนั้นเนี่ยผ่าน qualify ISO 1519 189 หรือMOPH Standard หรือว่าได้รับจาก LA มาตรฐานเทคนิคการแพทย์เนี่ยของสามโรคนะ ถ้าทั้งสามโรคตรงนี้สิ่งที่เรากังวลก็คือไม่แน่ใจว่าในการประเมิน standard ทั้งสาม เรื่องเนี่ยมันครอบคลุม Hep B ด้วยไหมคะพี่เอต้องเรียนถาม เพราะว่าถ้าเราไม่เคลียร์ตรงเนี้ย แต่เดิมเนี่ย ครอบคลุมทุกโรคไหม
มันเป็นระบบบริหารทาง จะเป็นระบบบริหารทางห้องปฏิบัติการ แต่เขาจะแบ่งระดับอะค่ะ แล้วก็เรื่องของเกณฑ์ความยากง่ายจะต่างกันนะคะ ก็ ถ้าดูจากตรงนี้ค่ะของ MOPH เนี่ยความเข้มข้นจะน้อยกว่า LA แล้วก็ส่วนมาตรฐานสากลเลยอะค่ะ ก็จะเป็น ISO 15189 ค่ะ แต่ถามว่าถ้าเรื่องของรายโรคเนี่ยอาจจะต้องเป็นเรื่องของ DSC แล้วป่ะคะ ค่ะ อันนี้เป็นระบบบริหารคุณภาพภาพรวมค่ะทางห้องปฏิบัติการ แต่นี้คือความยากนะคะคือตอนนี้ในโรงพยาบาลประเทศไทยอะค่ะ ถ้าเราจะดูของพื้นที่เนี่ย มันยังไม่ไปถึง ISO 15189 ค่ะ พื้นฐานเลยเนี่ย ถ้าทางภาคอีสานนะที่วันนั้นช่วงนั้นที่ไปประเมินถามว่าทำไมที่นี่ไม่ทำ LA กัน เขาบอกว่าเป็นนโยบายของทางจังหวัดที่ให้ทำแบบ MOPH แบบกระทรวง ค่ะ เพราะว่าความมันจะไม่ยากเท่า LA อะไรเงี้ยค่ะ ค่ะ
คือ
ก็ให้ข้อมูล
อันเนี้ยคืออย่างน้อยหนึ่งระบบ เพราะฉะนั้นไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง1 ถึง 3แต่ประเด็นคือว่า คำถามคืออย่าง MOPH Standard เนี่ยมันถ้าโรงพยาบาลนั้นผ่านเรื่องตรงเนี้ยมั่นใจได้ว่าตรวจHepatitis B โอเคใช่ไหมคะ โอเคค่ะได้ค่ะ
พี่ฝนยกมือขอเชิญพี่ฝนครับ
ค่ะขออนุญาตนะคะพี่เอค่ะ พอดีอ่านแล้วไม่เจอเรื่องของคู่ของหญิงตั้งครรภ์เลยอะค่ะ ก็เลยจะสอบถามว่าจะไปอยู่ตรงเกณฑ์ไหนบ้างไหมคะ
อ๋อไม่ได้ใส่ค่ะพี่ฝนค่ะคืออย่างนี้ค่ะ ต้องเรียนว่า concept ของการที่เราทำมา3 ปีเนี่ยเราเพื่อเราโปรโมชั่นให้กับคนที่ทำงานที่ระดับจังหวัดนะคะ ในการที่ ได้เป็นขวัญและกำลังใจเนาะได้รับการรับรองส่วน ถามว่า ตัวชี้วัดแต่ละอันเนี่ยเราไม่ได้ใส่ไปหมดทั้งหมดทั้งมวลนะคะพี่เอาแค่บางส่วนนั้นเนี่ยใน ถามว่าในเรื่องคู่หรือในเรื่องของ ลองสังเกตนะคะ SBE เรายังไม่ได้เก็บเลย อันนี้มันจะอยู่ในระบบ report ปกติอะค่ะพี่ อันนี้จะเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งที่จะ กระตุ้นเสริมแรงว่า จังหวัดนั้นได้มีการดำเนินงาน3โรคประมาณนี้ค่ะ น่าจะเป็น concept ประมาณนี้ค่ะพี่ฝน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ของ part ของกรมอนามัยศูนย์อนามัยที่เขารับรองมา3ปีตั้งแต่63 64 65นะคะเล่าให้ฟังเขาผ่านไปแล้ว60กว่าจังหวัด นะคะซึ่งในเนี้ยถ้าเกิดไม่ใส่ตัวสีฟ้าๆเขียวๆเนี่ยก็คือผ่านเรื่องของ HIV แล้วก็เรื่องของความครอบคลุมของการตรวจและรักษาซิฟิลิสในหญิงตั้งครรภ์เรียบร้อยแล้วแต่เพียงแต่ว่าพอมาคุยกันว่าจะเป็น triple จังหวัด triple เนี่ยเพื่อจะทำให้ภาพประเทศไทยเนี่ยผ่านเรื่องของ triple eliminate เนี่ยทางผู้บริหารก็เลยเสนอว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นซิฟิลิสแต่กำเนิดใส่อะไรเราก็วัดตัวนี้เลยทีนี้ประเด็นตัวนี้ถ้าจะทำให้ได้ตามอัตราป่วยอยู่ในเกณฑ์เป้าหมายคือน้อยกว่า50ต่อเด็กเกิดมีชีพแสนคนเนี่ยจังหวัดเองหรือเขตจะต้องไปช่วยจังหวัดที่มีอัตราป่วย congen สูงๆนะคะว่าเขารายงานถูกไหมเขามีคณะทำงานในจังหวัดที่ verify แล้วก็ให้ภาพของจังหวัดลดลงหรือยังอันนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นเนี่ย quick win ที่จะติดตามก็คือรอบ9เดือนเราติดตามว่าคณะทำงานระดับจังหวัดมีคณะทำงานตรวจสอบความครบถ้วนถูกต้องของรายงาน congen นะคะซึ่งจะมาเซิร์ฟกับตัวนี้ดังนั้นไม่ได้เน้นเฉพาะ30จังหวัดเร่งรัดในทุกจังหวัดที่มีเรื่องรายงานของ congenital syphilis แม้เคสจะน้อยแต่ว่าตัวหารต่อเด็กเกิดมีชีพ มันน้อยด้วยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะทำให้แค่ท่านมีแค่ 3-4 เคสท่านก็อัตราป่วย congen จะขึ้น ดังนั้นตรงนี้จึงจำเป็นที่ว่าควร จะคำนึงถึงประเด็นนี้ด้วย ข้อมูลเราเอาจากไหนอย่างที่บอกว่าส่วนกลางไม่ verify แล้วดังนั้นข้อมูลจะรายงานเข้า506เราดูจาก506นะคะในปี67นะคะเดี๋ยวพอช่วงบ่ายเนาะที่เป็นหมวด4น้องโอเขาจะมาอัปเดตว่าในเรื่องของหมวด4ผลลัพธ์เนี่ยเรามีโปรแกรมที่เราจะเริ่มพัฒนากันนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเกิดจากคณะทำงานระดับเขตและจังหวัดนะคะที่ verify กันนะคะก็คือดูตั้งแต่โรงพยาบาลที่พี่บอกเพราะฉะนั้นรายงาน506เนี่ยที่ดูแนวโน้มเนี่ยมันก็จะลดลงโดยภาพของ1 strengthen เรื่องของความครอบคลุมของการฝากครรภ์คุณภาพนะคะจาก5ครั้งเป็น8ครั้ง2ความ ถูกต้องครบถ้วนของการรักษาหญิงตั้งครรภ์ที่สามารถ detect ได้ตั้งแต่ซิฟิลิสตั้งแต่ฝากครรภ์ครั้งแรกและผลตรวจซิฟิลิสเป็น reactive แล้วก็มีการตรวจแล้วก็รักษาให้ครบถ้วนก่อนคลอดอย่างน้อย30วันเพื่อจะตัดเคส congen ที่เป็น confirm กับ probable case ออกนะคะอันที่3ก็คือในเรื่องของการมีคณะทำงานนี่แหละที่เก็บที่ปลายน้ำในการ verify ดังนั้นเนี่ยต้นน้ำก็คือการรักษาการฝากครรภ์นะคะการติดตามคู่ที่พี่ฝนบอกเรื่องของการ ดูแลรักษาคู่ของหญิงตั้งครรภ์ให้ได้ตรวจคัดกรองด้วยนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งระบบข้อมูลเนี่ย ที่นำมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเกิดที่บอกอะค่ะว่าเขาผ่านถึง 60 กว่าจังหวัดแล้ว เหลืออีกเล็กน้อยพอใส่เกณฑ์นี้ไป 2 อันเนี่ยอาจจะบางจังหวัดก็จะผ่านเลยนะคะ แต่ว่าเขาวัดอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นข้อ 2 แต่ลงเลื่อนขึ้นไปข้อ 2 ข้อ 2 จะเห็นว่าการมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยจังหวัดไหนที่จะ เขาเรียกว่าได้รับรางวัล Triple เนี่ยก็จะเห็นว่าจะต้องมีส่วนร่วมของภาคประชาสังคมในการดำเนินงานป้องกันการถ่ายทอดเชื้อ มีกลไกปกป้องสิทธิ์กรณีที่หญิงตั้งครรภ์ที่ติดเชื้อ HIV แล้วก็มีการละเมิดสิทธิ์หรือว่าเข้าไม่ถึงบริการหรือได้รับการรักษาที่อาจจะไม่เป็นไปตาม มาตรฐานการรักษา นะคะระวังในเรื่องของ congenital syphilis ที่มีกรณีเดทนะรักษาแล้วก็กรณีที่รักษาไม่ครบทำให้เด็กคลอดมาแล้วมีอาการทางเรื่องของซิฟิลิสแต่กำเนิด ตรงนี้ถ้าเกิดว่ามีข้อร้องเรียนก็จะต้องมีกลไกในการปกป้องสิทธิ์ของผู้มารับบริการนะคะ ข้อสำคัญข้อ 3 ของเราเนี่ยเห็นไหมคะมีการอบรมให้ความรู้แนวทางปฏิบัติเรื่องของการไม่ละเมิดต่างๆถ้าฉะนั้นถ้าตรงนี้สคลเห็นว่ามันมีเกณฑ์อย่างเงี้ยเราพอตอนที่เราลง strengthen จังหวัดนะคะสคลก็อาจจะ ชี้นำเขาเรียกอะไรนะชี้แนะเนาะว่าจังหวัดที่ พี่เอเขาบอกว่า60กว่าจังหวัดมีการอบรมตามนี้แล้วนะด้านสิทธิ์เขาค่อนข้างครบเดี๋ยวเรามีรายชื่อจังหวัดเนาะที่จะส่งไปให้แล้วก็สคลจะได้ไปติดตามเพิ่มอีกเล็กน้อยนะคะก็ฝากกทมด้วยนะคะถ้ากทมสนใจเป็นจังหวัด Triple Eliminate ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณวิทยากรทุกท่านนะครับ